กราบคารวะขอใส่ถุงข้างบุญ
ค่ะปู่
คือพอปากปึ้มในหัวหมกหัวใจนอนรับระบาดว่าจะนอนยิ้มอยู่ผู้เดียวหรือเปล่า
ค่ะปู่
มีความสุขมาก เหมือนนอนในห้องแอร์เลยคุณน่ะเนาะเห็นไหมเสียฝีมือพอบอก
ค่ะปู่ จ้ะปู่
ยืมบ่คอยพอสิคอยเออ
จ้ะปู่
อือฮึ
รู้จักบ่ว่าปูจักเป็นใคร
อืม
<chuckles>
เมื่อจะยืมงั้นสนุกเลย
ครับปู่
เนาะยืมเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวจังว่ากันเนาะอืม
ค่ะปู่แอร์จ้ะ
อันนี้เขตบอกเออเออขอกราบคารวะขอแขกสมสร้างบุญเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออเขตบอกเออ
ครับ
เข้าเงยไปเลย
เศร้าเลยครับ
โอ้ปลื้มใจว่าลูก
ปลื้มปิติเลยครับ
โอ้โหพอใจอีกพ่อมากเลยไปแก่ใครว่าชื่อสิบเก้าก็ถึงมีความสูงเนาะ
ครับ
เออใครเด้อผู้ใดเป็นเจ้าภาพใครเด้อบัดนี้ใคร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 เป็นเจ้าภาพใครเด้อบัดนี้เด้อบัด
<chuckles>
มือ
ลูกจ้ะ
ใคร
หนูนิพาพรจ้ะ
โอ้หนูนี่พระพ่อคือเป็นเจ้าภาพใคร
จ้า
จากแผง
ร้อยแผงจ้า
เอโคได้เลย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
เอโคได้เลยเอโค
พ่อเขตบักแอเป็นเจ้าภาพปลาทูนะครับ
เอโค
สาธุสาธุ
ได้เลยเรื่องง่ายถึงหาง่ายๆเออเจ้าภาพหมอลำบ้านเนี่ยเออวันที่สิบเก้าผู้ใดเป็นเจ้าภาพหมอลำเนาะบ้านนี่พวกเขาเริ่มตู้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 หวานรักมึงกลัวคนเรื่อง
ครับปู่
เรื่องว่าเป็นอะไรเรื่องมันแพง
ครับ
หลายผู้อื่นเป็นว่าเรื่องเนาะ
ครับปู่
โอ้ยพอนี่กระดาษเนาะว่าสั่งอืมนี่รู้จักว่าอึบ่อยากดอกว่าแค่นี่คือคือดอก
ครับ
ลูกจ้ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ทักมาดอกปู่
ว่าอึดอกเรื่องลูกหลานพ่อน่ะ
ครับ
พ่อบ่ได้อึดได้อยากนะได้เรื่องเมาเรื่องอืมพ่ออยากแค่ลูกหลานนี่คือคืออะไร
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อันนี้ของนางนางน้อยบอกเออขอใส่ชมพ่อบอกแล้วมันบอกเอากระตามาใส่
ครับ แม่นอีหลีปู่
นั่น
บอกให้ฝนบ่ให้ตกก็ตก บ่ให้ตกเนาะปู่
นั่นบอกไว้เขาบอกเรื่องเนี่ยบ่เมาคิวคือพ่อเรื่อง
ญาติลูกหลานไงยามไปเตียนปู่ก็ไปหดน้ำมาให้ยามวัน
เอากักแน่เรื่อง อืม
ยามรุ่นโอ้ปู่แน่นอนครับ
มันเปิดเรื่องแข่งก็ยังบ่ให้มันไงกูดีบ่เรื่องมือพอดีบ่เรื่อง
ครับ ดีครับ ดีครับปู่
มันเปิดเจ้าขันกูว่าเออนั่งงานว่าคือกันเห็นบ่พ่อบอกให้เชื่อฟังเห็นบ่
หมดแล้วเจ้าค่ะ
เอากระตามมาใช้โลกไปยังวะอืมผู้ใด
ลูกก็เสียอีกจ้ะปู่
เพราะเนี่ย
สารพัดเนี่ยปู
ห้องแห้งๆ
ขาขาดู ขา
ถ้าไปคืนเงินดูบ่
ครับปู
เออเงินใบเงินมันเงินการเออเด้อ
เรื่องมาอีกจ้ะปู
คำว่าน้ำแล้วยังยืมก้อมก้อยอีกจังหาก ปู่ตาสิทาเบิ่งต้นเงินเด้อ
ครับปู่
สมมันได้คักได้เงี้ยสมไปว่ามันหอดบ้าน บ้านนั้น มันก็บ่ว่าปู่บอก มันว่ามันฝันเอา เออ แค่มันไปได้มันก็คือเก่า
ครับ
น้องยืม
ครับ
แต่เบิ่งวันคือเพราะว่าให้มันฝัน แต่เบิ่งมันคือได้บ่ มันคือว่าจังไดจานบ่จานเออ ถ้าเบิ่งเด้อ น้องเอก จานเอกค่ะ บอกหนูด้วยคุณนี่ถ้าเบิ่งเด้อยืมถึงมีคนโทรมาเลยว่า
ครับปู่
บัดนี้ บัดนี้บ้านไงเริ่ม
ครับ
อ๋อขายขู่ว่ามันขายขิง หวายหวายหวายเปิดกระย่างก็เริ่ม
ครับ
หาเรื่องเฮ็ดแล้วบอกเรื่องเปิดกระย่างก็เริ่มอืม
เรามียิ้ม
อืม
ว่าจะทอขากล่องนี่ซั่นปู่
มันหยังคือมันเป็นคือหยังมันง่ายกว่านั้น เอออ้าวบักคือเออจะได้โชคดีรู้คันมันเฮ็ดต้นสมควร แต่ว่าคันเฮ็ดต้นน้อย ตายช่วยงวดสิมา เริ่ม
ครับ
คันคันต้นน้อยใจช่วยผู้เด้อ
ครับปู่
งวดสิมา แต่ว่าก็สิพิจารณาน้ำต้นนั่นล่ะ เฮ็ดหยังมันมือคู่มือค่ายก็คือ
ของโลก ของโลกให้ปูไปเลือกเอาเลยจ้ะปู
ครับปู่
เออไปเรียกเอาเอากำไรแข็งน่ะ
จ้ะปู
งานเห็นบอกตกลงเขาอีนั่นของกอยมันได้กันยังว่าใจมันใจ พ่อกระบอกมันแล้วว่ารอบแขนน่ะเก้าคือบ่แม่นบ่
จ้ะปู
พ่อบ่ได้เว้าคือเด้อ
ไปบอกในฝันอีกจ้ะปูหกศูนย์
อืมทั้งขั้นตัวอืมเอาไปได้เนาะ
จ้า
ขอหนึ่งได้สองเกือบไปได้เนาะเนาะ
จ้า
เออเอาให้อึงยังกดกดกับบอกคือเออมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นเนาะ เออมือหยังเออ
บ่มีครับ
อยากได้หยังก็บอกมา
บ่มีหยังหรอกครับปู่
ผมมือหยังหรอกอืมจะบอกข้าว
ข้าข้าดีใจไหมปู่
อืม เดี๋ยวเป้าขอหยังก็ยืมเป้าก็บอกให้พ่อหายใจก็ก็ยืม
ซอย ซอยจุ๊พู้นน่ะไปพู้นแล้วปู่
ตั้งแต่แนวปลูกค่ายก็บ่ทันได้กินจักอย่างจะเฝ้าตองวดเด้อเด้อ
ซอยซอย ซอยซอยจุ๊ จุทั้งค่ายอีกแล้วบัด
เออบอกคือต่อยช่วยกูได้กินแล้วว่าใช้พูดได้กินช่วยกูน้ำผมแล้วว่าซั่น
สองงวดซ้อนแล้วเนาะซอยจุ๊ก็ได้ปู่
อืม เออแต่มันเข้ามามันหมานอยู่บอก
ครับ
มันบ่มากราบพ่อก็คือ
ครับ
มันมามันก็ว่า มันว่าพ่อเป็นไผ มันรู้เรื่องว่ามันมาเป็นปี
สวัสดีครับปู
<laughs>
สวัสดีครับปู
ไว้ตีนบันได
มันหวานดีจะคือของข้างหรอก มันบ่ฮู้จักดอกว่าเป็นไผ
ครับ
มันมาเฝ้าสองปีแล้วบ่ฮู้จักว่าปู่เป็นไผว่าซั่นบัดคือต่อยค่อยจุมันขอของดีน้ำพ่อเด้อ
ครับปู่
เออพ่อก็เลยให้มันไหม
ครับ
มันอะไรดีดีดี
ครับ
อืมเดี๋ยวเอาอย่างนี้วันนี้เป็นวันที่สิบหกเนาะ
ครับปู่
เออมือหนามือนั่นจะคุยกันไหมเนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
จ้าปู
เอาสำหรับวันนี้ให้ลูกหลานพักผ่อนเนาะแต่ว่ามือแรงพูดแล้วเนาะสิไปเลี้ยงเนาะเรื่องเนาะโอ้ยพอไปอิสระหรอกบ่ของเครื่องของค้างน้ำลูกน้ำหลานหรอกน้ำข้างเอออีนั่นราคาไปน้ำบ่ค่ะเออ
ครับ ครับ
จ้า
ปู
มีคนขับรถให้
ปู
ปูจะออกออกคาน
พ่อก็ดีเด้อ ใช่ใช่อุ้ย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 เยี่ยม
ออกค่าไปแรงเลยปู
อาโธ่ครับโอ้ยกูจะรีบโกรธพ่อเรื่อง
ครับ
แหวนพ่อ
ปูลูกออกมือแรงมือแรง
ออกเลยเด้อ
จ้า
ใช่ใช่ใช่
จ้า จ้าปู
เออสมควรไปหนึ่งมึงก็ด้วยนะคะ
สาธุ
จ้าปู
แน่
เอารถออกเอารถออกรถออกรถออก
ปูจ๋ามีอีกจ้ะ
นั่นนั่นตัวค่ายถึงน่ะ
เอารถออก
เอารถอีนั่นนะค่าขายเหลวมากอืมขั้นไปแดงป้าพูดแต่
ครับปู่
เข่งเข่งเลยนะ
ครับ
มือคือไปออกอยู่
ปู่สิไปออกเดชจักโมงปู่
ไปมือเรื่องเดียว
ครับ ไป
ไปประมาณสองทุ่มแหละเรื่อง
ประมาณสองทุ่มสาธุสาธุ
ไปประมาณสองทุ่มเลยแหละเนาะนะคะเนาะ
ครับ
จ้าปู
อันนี้เดี๋ยวปู่ให้นะคะนะค่าขับรถให้พ่อเดี๋ยวดูก่อนวันทุกทีโอ้พ่อคือไม่มือสงสัยจะยืมคนอื่นไหม
จ้าปู
เออตรงนี้ไม่มีนะเออเดี๋ยวเมื่อไรก็ช่าง
เดี๋ยวใบเดียว
เหรียญอะไรไม่
เดี๋ยวใบเดียวจะปู
จ้า
เดี๋ยวอะไรก็ช่าง
โอ้มันคือเหรียญน้อยแค่เอามันหย่อมกันเลยเนาะ
เดี๋ยว จ้าปูหาอีกก่อนจ้าปู
อืมเดี๋ยวหาอีกคิดว่ามันมีอยู่นะ
จ้าปู
ไม่มียืมไม่ครูก็ได้นะไม่โอนด้วยเยี่ยมวันคือโอ้โหคือคือคือน่าคือเดี๋ยวเห็นยังไงค่ะ
จ้าปู
ใบนี้กับว่ามือใบนี้ใบไหนใบไหนใบไหนนั่นนะคะจะอยู่ภาพไปกินจุได้นี่ได้เริ่ม
ครับ
อีนางนะคะขายเร่พ่อให้ติ๊บเลย
ขอบคุณค่ะสาธุจ้าปู
อืม ง่ายเดี๋ยวบอกมันจะเอารถออกมาเลยเอารถออกนะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะพาไปช้อปปิ้งกูนะ
นะคะ
กูจับมาช้อปปิ้งกูเริ่ม
ครับปู่
อืมเนาะโอเคจัดไปจัดเร็วจัดด่วนอืมเอารถออกมาเลยเดี๋ยวอืมเดี๋ยวกู
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
จะพาไปอื่น
อ๋อได้ศูนย์เก้าเจ็ดปู
อืมอืม
บ่แม่นไปเงิน
สมควรแล้วกูไหนเรื่อง
ครับ
สมควรแล้ว
ไปเงินน่ะ
คิดว่าไปเริ่มบ่ะอืมเนาะเนาะอีนางนะคะขายเลยเออ
ครับ
เรียกน้ำข้างตัวไหนพอหืม
ศูนย์เก้าเจ็ดจ้ะปู
ศูนย์เก้าเจ็ดโอ้ยศูนย์เก้าเจ็ดบ่
จ้ะ ตรงกับรถชาปู
ว้ามันคืออะไรเรื่อง เงินบ่เงินเงินพอบ่เงิน
เงินอยู่ครับ
เนาะบ่กันเงินเนาะ
ครับ
เออเงินอือวันนี้ละเรื่อง
ครับ
เออเอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอนะ
ครับปู
เออจะพากันงมง่ายแล้วลูกเด้อจะพากันเล่นการพนัน
ครับ
มันเป็นคือคือผิดกฎหมาย
ครับ
ไปหาเงิน
สาธุ
ไปหากินข้าวกินน้ำผมเรื่องกันเนี่ยมันแคบมันมวน เออจะไปหาเงินเรื่องเงินเบิกเนาะลูกเนาะ
ครับปู
เอออันนี้พ่อเขาบอกอยู่คือๆเนาะ ไปอีกแล้วนะคะเราเตรียมตัวเนาะ
จ้า
อ้าวมือโชคมือแรกมือโชคมือมันหึงๆแล้วพ่อรวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
สำหรับมื้อแลงเนาะค่ะมื้อแลงผู้ใดจะไปออกเดทกับปู่ตาเนาะค่ะค่ะปู่ตาค่ะ บอกให้น้องนัชชาค่ะ ไปเอารถออกมาเนาะค่ะ เอารถออกมาค่ะสำหรับทะเบียนรถของน้องนัชชาเนาะค่ะสองเจ็ดเก้าเก้าเนาะค่ะสองเจ็ดเก้าเก้าค่ะแล้วปู่ก็ให้น้องนัชชาเนาะค่ะ เป็นธนบัตรแบงค์พันเนาะค่ะ ก็คือ หกศูนย์ เก้าเจ็ดเนาะค่ะหกศูนย์เก้าเจ็ดเด้อค่ะจดไว้เนาะค่ะสำหรับค่ะธนบัตรที่ปู่ให้น้องนัชชาก็คือ หกศูนย์เก้าเจ็ดเนาะค่ะหกศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ทะเบียนของน้องหญิงค่ะ ที่ปู่บอกให้ว่า จะให้พาปู่ไปออกเดทก็คือเนาะค่ะ สองเจ็ด เก้าเก้าค่ะ ฟังดีๆ พิจารณาเอาเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ไปออกเดทกับปู่ตาปู่ ค่ะเฮาก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ ปู่ให้ต่องวดก็คือ หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะ ว่าปู่ให้ยิ้ม ปู่บอกให้ยิ้มว่าค่ะ งวดสิมาเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดต้นค่ะ ให้ใหญ่กว่าเก่าค่ะ ค่ะบ่ใหญ่หลายค่ะบ่ลื่นกันหลายเนาะค่ะ ให้ ลื่นน้อยหนึ่งเนาะค่ะ จาก หกศูนย์ก็เลยเป็นหกหนึ่งเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านเนาะค่ะ เอฟ ซี สายบุญของปู่ตาลูกหลานปู่ตาคือสิได้ทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะ ค่ะก็อย่า ค่ะก็อย่าเพิ่งท้อถอยสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดยังบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าการสะสมสร้างบุญเราก็บ่เท่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนก็เฮ็ดบุญก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะ บางคนเฮ็ดบุญก็เฮ็ดหลายค่ะ การสะสมสร้างบุญเราก็ ค่ะ สะสมบ่เท่ากันค่ะ การได้โชคได้ลาภเราก็คือสิบ่เท่ากันเนาะค่ะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ